สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับกลับมาพบกันใน EP ที่ 4 นะครับ คุณครูพัลลภจะสอนนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 9 และหน้าที่ 10 นะครับเราไปดูหน้าที่ 9 กันเลยนะครับในหน้าที่ 9 นะครับจะเป็นแบบฝึกหัดที่ 1.4 นะครับจำนวนนับ 201 ถึง 1,000 นะครับหัวข้อ 1 ใหญ่นะครับโจทย์บอกว่าให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยแสดงจำนวนนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับเป็นอย่างไรครับคล้ายๆกับใน EP ก่อนหน้านี้เลยนะครับ ต่างกันตรงที่ว่าในครั้งนี้นะครับ จำนวน จะมากขึ้นนะครับมากขึ้นจากเดิมนะครับ วิธีการทำก็เหมือนเดิมครับเราจะต้องนับแผ่นตารางที่โจทย์กำหนดให้มานะครับแล้วนำมารวมกันนะครับได้เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับก็นำมาใส่ในช่องว่างที่เป็นเส้นปะนะครับในช่องที่เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับในช่องที่เป็นตัวเลขไทยก็เขียนเป็นตัวเลขไทยนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ ข้อหนึ่งย่อยนะครับโจทย์ให้มาเพียงแต่แผ่นตารางร้อยเท่านั้นนะครับไม่มีแผ่นตาราง10ไม่มีแผ่นตารางหน่วยนะครับ แผ่นตารางร้อยนะครับโจทย์ให้มานะครับนักเรียนต้องสังเกตดีๆนะครับเพราะว่ามันมีจำนวนหลายแผ่นวางซ้อนกันให้สังเกตตรงบริเวณ สันด้านข้างของแผ่นตารางด้วยนะครับ นับเลยนะครับ1 2 3 4 4 แผ่นก็400นะครับ400เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับ หลักร้อยก็จะเป็นเลข4นะครับ หลัก10โจทย์ไม่ได้ให้มาก็ใส่เป็นเลข0หลักหน่วยคือแผ่นตารางหน่วยโจทย์ไม่ให้มาก็ใส่เป็นเลข0นะครับ400เราก็จะเขียนได้แบบนี้นะครับต่อไปช่องที่เป็นตัวเลขไทยนะครับให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขไทยครับ400 เสร็จเรียบร้อยนะครับในข้อ1ย่อยของข้อ1ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ข้อ2ใหญ่ในหน้าถัดไปกันนะครับ ในหน้าที่10นะครับจะเป็นหัวข้อ2ใหญ่นะครับโจทย์บอกว่าให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวน เหมือนกับ EP ก่อนหน้านี้อีกแล้วนะครับต่างกันที่จำนวนจะมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เรามาเริ่มกันในข้อ1ย่อยนะครับข้อ1ย่อยเดี๋ยวคุณครูพัลลภจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โจทย์กำหนดแผ่นตารางร้อยและแผ่นตารางหน่วยมาให้ไม่มีแผ่นตาราง10นะครับก็แสดงว่าในหลัก10เราจะใส่เป็นเลข0แทนนะครับ นับแผ่นตารางร้อยกันเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 6แผ่นก็600นะครับต่อไป มาดูแผ่นตารางหน่วยนะครับมีด้วยกัน1แผ่น ก็คือจำนวน1นะครับ1ถ้าเกิดอยู่หลักหน่วยเวลาเราอ่านนะครับเราจะอ่านว่าเอ็ดนะครับดังนั้นจำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ601นะครับ เรามาดูทางขวามือนะครับบรรทัดบนเขาให้เราเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับ601ต่อไปในบรรทัดที่2นะครับ เขาให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขไทยนะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับ601นะครับเป็นเลขไทยต่อไปในบรรทัดที่3นะครับเขาให้เขียนเป็นตัวหนังสือนะครับ6นะครับหอ โอนะครับคำที่ผสมด้วยสระโอนะครับเมื่อมีตัวสะกดนะครับสระโอจะลดรูปหายไปนะครับ หออกกอหกนะครับร้อย รอ อ ยอ รอย ไม้โท 101นะครับ สระเอะนะครับคำที่ผสมด้วยสระเอะนะครับถ้ามีตัวสะกดนะครับสระเอะจะเปลี่ยนรูปนะครับสระอะที่อยู่ข้างหลังนะครับจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูแล้วไปอยู่บนพยัญชนะต้นนะครับ อเอดอ เอนะครับ601นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วในข้อ1ย่อยของข้อ2ใหญ่นะครับ สำหรับ EP ที่4นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราพบกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ